สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตเมืองCoventryนะคะ หลังจากที่เปิดล็อกดาวน์มาแล้ว สอง สัปดาห์นะคะ สอง สัปดาห์หรือ สาม สัปดาห์แล้วหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะคะว่าตั้งแต่วันที่ สิบสอง ก็น่าจะ สาม เกือบ สี่ สัปดาห์แล้วเนาะ หลังจากเปิดล็อกดาวน์แล้วเป็นยังไงนะคะ ทางเชื่อมต่อตรงนี้เป็นทางเชื่อมต่อระหว่าง Coventry Market กับในตัว shopping mall นะคะ เดี๋ยวหนึ่งแวะร้านนาฬิกานิดนึงนะคะ หนึ่งแค่ดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้ซื้อ เห็นแต่ละแบรนด์แล้ว เห็นแต่ละราคาแล้วหนาวๆนิดนึง ลดราคาก็มีนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังแพงอยู่ดี แต่ก็มีสวยๆหลายแบบนะคะ มีแบบที่เราชอบ แล้วก็มีแบบที่คนอื่นชอบเยอะแยะนะคะ ก็เดี๋ยวหนึ่งพาขึ้นไปข้างบนนะคะว่าหนึ่งจะไปดูอะไร หนึ่งแค่มาอัปเดตนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็ร้านนี้ก็คือร้าน New Look นะคะ เสื้อผ้าแฟชั่นสำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะ สวอย่างเราก็สามารถเข้าได้เหมือนกันนะคะ ก็มีเหมือนกัน ในส่วนตรงนี้ก็ไป เอช แอนด์ เอ็ม New Look แล้วก็ Next แต่ว่าหนึ่งวนมาทางนี้นะคะ ก็คือเอ่อหนึ่งอยากมาอัปเดตสถานการณ์เฉยๆนะคะ ว่าคนเยอะหรือเปล่านะคะ ร้านนี้น่าสนใจ มีอะไรหนอ เดี๋ยวพาเข้าไปนะคะ ร้านนี้เป็นร้าน เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนร้านการกุศลนิดนึงนะคะ ของทุกชิ้นเกือบ เกือบทุกชิ้นนะคะ เป็นของมือสอง ซึ่งบางชิ้นก็ไม่ใช่มือสองนะคะ เป็นมือหนึ่ง ซึ่งเขาไม่ได้ใช้ เขาซื้อใหม่ เขาก็บริจาคให้มานะคะ ช่วยเหลือองค์การการกุศลสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจนะคะ มีโซฟา มีที่นอนนะคะ มีตู้ มีเครื่องออกกำลังกาย แล้วก็มีนี่เลยหนึ่งอยากได้อันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูราคานิดนึงนะคะ อู้ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปอนด์ มีทั้งหมดกี่ชิ้น มีโต๊ะหนึ่งชิ้น แล้วก็เก้าอี้สองตัว แล้วก็ เอ่อ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรที่ตั้ง ที่ตั้งต้นไม้ <laughs> อันนี้ราคาต่างหากนะคะ ราคาต่างหากอีก สี่สิบเก้า ปอนด์ คือเขาไม่ได้ขายรวมนะคะ แต่ว่าอันนั้นน่ะขายรวม เอามาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้น่าสนใจ อันนี้ราคา เจ็ดสิบเก้า ปอนด์ โต๊ะหนึ่งตัว แล้วก็เก้าอี้สองตัว เป็นของมือใหม่นะคะ อันนี้เป็นของมือหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ของมือสอง อันนี้น่าสนใจ ราคาไม่แพงมาก เดี๋ยวไปเดินดูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ มีเครื่องออกกำลังกายนะคะ ไม่ติดราคา ก็มีตู้ มีชั้น มีเตียง มีที่นอน มีรูปภาพที่เขาขายนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างมากมาย ก็คือราคามันก็ไม่แพงมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นของมือสอง ซึ่งบางชิ้นเขาก็ไม่ได้ใช้งานนานนะคะ วนกลับมาหา เจ้าชุดนี้อีกรอบ อันนี้ก็อยากได้ แต่อันนี้ราคาแบบ เออ จับแล้วจับอีกนะคะ ข้างบนเป็นโมเสสนะคะ เป็นลายเดียวกับที่หนึ่งอยากได้เลย ลายเกือบจะคล้ายๆที่หนึ่งเอามาติดห้องน้ำ เนี่ยมานั่งอันนี้ก็อยากได้สวยมากเลย แต่หนึ่งไม่ได้ดูราคานะคะ เห็นเขาสวยเฉยๆ หนึ่งก็เลย เอ่อ ไม่ได้ดูราคา เครื่องออกกำลังกายนะคะ ชั้นเตียงตู้ แล้วก็มีเกือบทุกอย่างเลย ของบางชิ้นก็เป็นของมือหนึ่งนะคะ ของบางชิ้นก็เป็นของมือสอง เอ่อ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นของมือสองนะคะ อันนี้โต๊ะทานข้าวสวยๆทั้งนั้นเลย ซึ่งบางบ้านเขาซื้อใหม่ ของเก่าเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เขาบริจาค หรือบางที่เขาก็ขายนะคะ แล้วก็องค์การการกุศลเขาก็ซื้อมา แล้วก็เอามา เอ่อ เอามาทำความสะอาด แล้วเขาก็เอามาขายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งพาเดินเลาะดูนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ของทุกชิ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างโซฟานะคะ ถ้าเกิดว่าเราบริจาคให้องค์กรการกุศล เขาก็จะมาเช็คถึงบ้านเลยนะคะว่ายังมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ลาเบลเหรอ ที่เขาติดอะ เป็นป้าย ถ้ามีป้ายยังติดอยู่ สามารถ เอ่อ เอาไปขายต่อได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีป้ายติดแล้ว เขาไม่สามารถเอาไปขายต่อได้นะคะ งานไม้สวยๆทั้งนั้นเลย คือมองดูถ้าเกิดเป็นพวกชั้นพวกตู้อะ มองดูว่าเป็นของมือหนึ่งทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าพวกที่นอนดูรู้ว่าเป็นของมือสอง นี่คือชื่อร้านเขานะคะ British Heart Foundation นะคะ Home Store เป็นร้านที่สำหรับการกุศลนิดนึงนะคะ อันนี้คือร้าน Rush นะคะ ซึ่งหนึ่งเอาเคย เคยเอามาลงแล้วที่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเอ่อ ออร์แกนิกล้วนๆนะคะ อันนี้เป็นร้านขายรองเท้านะคะ ช่วงนี้คนจะน้อยนะคะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เขาทำงานเด็กไปโรงเรียนกัน คนก็เลยค่อนข้างน้อย แต่ว่าช่วงเย็นคนจะเยอะมากๆ เดี๋ยวไปเดินเลาะดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ คนน้อยนะคะช่วงนี้ อันนี้คืออีกร้านหนึ่งนะคะ เป็นสาขาเดียวกัน องค์กรการกุศลเหมือนกัน ก็เป็นของกระจุกกระจิกในบ้านนะคะ ของเอามาตกแต่งบ้าน เอามาใส่ตู้ไว้ประดับ มีแจกัน มีถ้วยเล็กๆ มีตุ๊กตาอะไรประมาณนี้ ถ้าคนที่ชอบของจุกจิก แล้วก็เอามาแต่งบ้านน่ะ น่าสนใจค่ะร้านนี้ ร้านนี้ไม่ได้ขายแค่ของแบบนี้นะคะ มีรองเท้ากระเป๋าเสื้อผ้า เอ่อ บางชิ้นก็เป็นแบรนด์เนมนะคะ บางชิ้นก็ หลาย หลายแบบนะคะ มีทั้งของมือสองของมือหนึ่งที่เขาบริจาคมาอะไรประมาณนี้ ก็คนค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วหนึ่งเป็นประเภทแบบว่าหนึ่งไม่ค่อยยืนใกล้ใครนะคะ <laughs> เขาเรียกว่า social distancing นะคะ หนึ่งก็เลยยืนดูของห่างๆนิดนึง คนก็ค่อนข้างเยอะ เข้ามาได้ก็จะเห็นอันนี้เลย Tea Coffee นะคะ เป็นถ้วยใส่ เขาเรียกว่าโหลใส่ ชากับกาแฟ ก็ได้เวลากลับบ้านนะคะ ลานน้ำพุที่มีน้ำพุอันน้อยนิด แล้วก็ลานเด็กเล่นที่ไม่มีเด็ก เพราะว่าเด็กไปโรงเรียนนะคะ แมวทำอะไร ออลีมาดมมือหนึ่งนะคะ เพราะว่ามือหนึ่งมีครีมมาถึงบ้านแล้วแทนแทน นี่คือโต๊ะที่หนึ่งเอามาด้วยนะคะ ก็คือโต๊ะชุดนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ชอบสีเราสามารถเพ้นท์หรือว่าทาสีใหม่ได้ ถึงก็เป็นสนิมเราก็ทาสีใหม่ได้นะคะ อันนี้เป็นงานเหล็กก็สวยไหม ออลีนั่งเฝ้าเค้กนะคะ ก็หนึ่งก็ได้ชุดนี้มาในการไปเลาะใน City Center นะคะ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนกับเค้กเบาๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ